มาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาเราเบิ่งบรรยากาศด้านนอกสะก่อนพี่น้อง อันนี้เป็นร้านค้าแต่ละร้านนะคะ ร้านปลาหมึกร้านลูกชิ้น ร้านนกนะคะ อันนี้ร้านเป็นร้านลูกชิ้นเนาะ พาเบิ่งแต่ละร้านนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้บรรยากาศร้านค้านะคะ พี่อีหลีเด้พอเธอสิไปรอขอคำสักคำเธอสิไปรับ มักเบาฟังลำ ร้านหมึกย่าง ลูกชิ้นใหญ่มาก <laughs> ไม้เท่าไหร่มาละห้าสิบบอก ลูกใหญ่มาก สองลูกก็อิ่มเลยนะ
สวยสวย
<laughs>
ติดตามทุกติดตามทุก
ขอบคุณค่ะ อันลูกชิ้นน้ำจิ้มนะคะนี่ ลูกชิ้นหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อีกหนึ่งผลงานเพลงหลังจากนั้นเราจะปล่อย
อ่ะ หมดแล้วค่ะ
ที่สองเพลงใช่ไหม อุ๋งอิงไหวไหมลูกถ้าไม่ไหวเดี๋ยวให้ป้าป๋าช่วยเพลงหนึ่ง
วางไม่ถึงสิบนาทีเลย
นั่นแหละดูดูไลฟ์อยู่
<laughs>
เพลงหนึ่งเนาะเดี๋ยวป้าป๋าช่วยเพลงที่สองที่คะแนนรอเอาสั่งเพลงไปบนเวที
พรุ่งนี้เอ้ย มีห้าวันเลย สบู่
กับสบู่สมุนไพรวันวันนี้หน้างานขอบคุณนะครับหมดเรียบร้อยแล้ว หมดเรียบร้อยแล้วหน้างานแต่ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งพี่แจกให้กับพี่กับน้องไปทดลองใส่ลองเบิ่งครับเอาพักไหนเราไปที่ไหนไหม
ทัวทัวทัว น้ำลำไยก็มีนะคะ น้ำสนปั่น ปลาหมึกสดนะคะ เออ อ้าวร้านนี้ไหมคะไปไหน อันนี้ส้มตำไก่ย่าง ข้างหลังมีชุดนอนชุดอะไรด้วยนะคะ สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะ
ฝากสำเนียงเสียงอ่อ
เนาะเสียงอ้อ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 
น จากหัวใจรัตนาพรผู้ลำรอง
ยี่สิบเอ็ดตลาด รวยทรัพย์ค่ะ หลังเคหะบางพลีโครงการสามสี่นะคะ นี่
ฝากลูกหลานเด้อ
โดยทีมงานป่าช่วยพาม่วนรับประกันความมันค่ะ
ฝากลูกหลานเด้อ
เครื่องดื่มนะคะ สามารถนำเข้าได้รอบแรกพร้อมตั๋วเท่านั้นนะคะ
มันมีหายให้สอ
เพราะว่าทำไมถึง
ง
ห้ามนำเครื่องดื่มเข้าซองสามรอบเพราะว่าด้านในเรามีจำหน่ายนะคะ
และยังดูแลตามตี
หวังว่าเอฟ ซี คงจะเข้าใจเนาะ วันนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีทั้งสแกนแล้วก็เงินสดนะคะ
ให้เชียร์ซอยดอกคือเขา หวังเป็นดาวในใจแฟน ตัวเอง ให้ชั่วคำและในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำย้อนใจมัน และแม้นสิมีอุปสรรค พอเพียงแฟ มาลา ลุโตดบาง อย่าให้ทอง รัตนาพร โอ้ ย เสียพา เจ้า
บวชบวชเงาเงาเจ้าไปน้ำกันเงาเงาครับวันนี้ครับวันพรุ่งนี้ก็ จะเป็นวันหยุดแล้ววันเสาร์สุดสัปดาห์
มือสิบนิ้วรัตนพรขออ่อนไว้ แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อาจลืมลาโอ้แฟนจ๋าอย่าเดินไปห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนถ้าได้ยินอาจารย์ตำนานพริผู้เขียนก่อนลำซิ่งทักสวงห้องดอกแสงแท้สมมาตรแอนเดยันโอดอกพันสีจังได้ลำหากินสมเรียงเจ้าของได้สียังไหวพระคุณครูผู้อยู่ทรง สียังไหวพระคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นอาไตผู้สอยแยงคือเห็นแจ้งเปิดทางก้อนหิมว่ามองจนคนทราบดังน้องพ่อประคองก็พอได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนเพื่อคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่ทานศรัทธาช่วยเป็นยาแรงใจ เหนื่อยกายแต่ใจอดสู้เอาคำลบหลู่เป็นหมอลำก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เป็นไร ขอเพียงข้างก็ใจแฟนทุกที ขอเพียงข้างก็ใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามองมองฟังลำลองรางวัลใหญ่มาถึงผู้ทำให้รวยเบอร์เดอแฟนอย่ามีห้องให้มาก่อนให้เงินทองดอกบาง ให้มาก่อนให้เงินทองดอกบางผู้วันดังกายได้เงินเหลือใจดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือนะทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายใจ ให้คนนับหน้าถือได้สภาพกัน งานจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคให้โชคดีหากมีงานจ้างแฟนเก่าอย่าลืมส่งข่าวลูก รัตนาพรขอพร้อมยินดี รัตนาพรขอพร้อมยินดีพร้อมกับใส่ของเพลงแฟน ขอฝากไว้ในหัวใจเราคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจเราคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินขอดอกความหาเด้อลุงป้าจะพาใจอย่าลืมลงขอให้ดูยังคง ต้องใจแฟนบ่ลาลาเด้อ
สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมอลำ นะ
พี่น้องอาจจะบ่ทันได้หูมาใหม่ซื้อวางได้ก่อน
กับผมยาวเป็นตะเบิงครับ
โอ้ อันสัวสั่นคือจะสิ
เป็นจังได เนี่ยเป็นตะเบิง
เอาแม่นหยังคือเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ทั้งข้างคุณอุ๋งอิงมาที่เหนียว
เอ้ย โอ้
อูน ฮะว่าว่าแม่นสิแมนเพิ่นละติ เอ่
โอเคพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อวันที่ ยี่สิบเก้าอย่าลืมนะครับ
ยี่สิบ
นะคะ
วันที่ยี่สิบเก้าปิดฤดูกาล
เก้า ปิดฤดูกาล
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ